เพื่อนๆเห็นเครือเถาวัลย์ ที่พาดผ่านระหว่าง ไม้ต้นนี้ กับฝั่งนี้ไหมเอ่ย มันคือเถาของพญาปล้องทองชองระอา นะคะ ข้อไม้มันจะเป็นป้องๆเพื่อนๆเห็นไหม1ข้อ2ข้อ3ข้อนั่นก็คือข้อป้องของเขา เป็นไม้เถาเลื้อยนั่นเพื่อนแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีดอกให้เห็น เพื่อนๆดูเถาป้อง ของตัวนี้1ป้อง2ป้อง3ป้อง2ป้องน่ะเป็นเถาของเขา ส่วน ไอ้ที่มีหนามแหลมๆนี่ เป็นเถาของกลอย ต้นกลอยเดี๋ยวมาขุดนะคะ ข้างล่างนั่นเป็นเถาของกลอย ส่วนนี่คือชองระอาพญาปล้องทอง สรรพคุณเยอะนะ สรรพคุณเยอะแล้วเขาจะเลื้อยลงไปทางโน้นเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูใบ มันเลื้อยฟาดมาทางนี้ นะคะ ใบของพญาปล้องทอง นี่คือใบของเขา นี่ค่ะเพื่อนนี่คือใบของเขา นะคะมีใครสนใจ อยากจะได้ไม้ชนิดนี้ไหม สรรพคุณเยอะ เดี๋ยวอ้อจะได้ใส่สรรพคุณ ของเขาไว้ท้ายคลิปวิดีโอนี้นี่ มันเป็นเถาวัลย์ที่เครือใหญ่มาก นะคะ 0876069955 ID Line รับจัดตามสั่งนะจะเอาส่วนไหนเปลือกลำต้นใบข้อว่ามา ID Line อังสลา09 0876069955 AUNGSARA 09 อังสรา09กับสมุนไพรชองระอาพญาปล้องทอง ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ